โอเคครับก็สำหรับ โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย นะครับ วันนี้อยู่ผมเอง Earth and Eve Channel อีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบ City Thailand วิธีการหาอ่า ดาบ light saber นะครับ เย้ เกม มันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย นะครับขั้นแรกเราต้องมีบล็อกบูมไฟก่อนนะครับ ไฟเยอะอู้ โอเคครับ ให้เรา เราต้องก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาโอ้โจร ดีไม่น่าครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาซื้อขวานตรงนี้ก่อนนะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอเคครับ พอซื้อ พอซื้อเสร็จปุ๊บ แล้วก็ เอ่อ ไปประมาณ เสียงอะไร อ่ะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่า อ่า เส้นทางเร็วกว่านะครับ ก็คือ ให้เราไป ตรงนี้นะครับ นี่ teleport to รูปรถนะครับ ไป ครับ เสร็จปุ๊บนะครับ พอเรา teleport มาตรงนี้แล้วให้เราเดินมาตรง ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ปีนบันไดไปหรือว่าใครใครอยากเล่น obby ก็ไปปีนตรงนู้นก็ได้นะครับ มันเป็น obby อู้ ล่วงครับ โอ้โห จะเล่นใหม่ โอเคครับ เอามันก็มีที่ ก็ตอนนี้นะครับฝนตก ฝนตก โอ้โห เมื่อกี้ทุกคนเห็นเม็ดฝนไหมครับ โอเคครับ เราต้อง นี่ครับ ตามคำนี้เลยนะครับ ใช้ขวาน โอเคครับ ต้องใช้ขวานที่เราซื้อมา ทุบนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีบล็อกบูมไฟอยู่นะครับ ให้เรากดซื้อไปเลย ครับ พอเรากดซื้อได้แล้ว เราก็กลับไปที่เดิมนะครับ ครับ let's go ผัดโผนโอเคครับ ดึง โอเค เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กลับไปที่จุดสปาวของเราเลยนะครับ แล้วก่อนนะครับ อันนี้มัน มันเกะกะ เกะกะ มันเกะกะนะครับ โอเค มาตรง
ส่วนโอเมก้า
มาตรงจุด spawn จุด spawn ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ให้ทุกคนมาตรงนี้ไม่ใช่ครับ อุ้ยตู้ เอ ที เอ็ม ไฟไหม้ โอเคครับ เสร็จปุ๊บ เอ้ยสวัสดีโจร แล้วก็มาที่ ร้านนี้นะครับ นี่ มาที่ร้านนี้นะครับ ข้างในร้านนี้ก็จะมี กุญแจห้าร้อยบาทนะครับ ให้เราซื้อไปเลย คุ้นๆ เราซื้อไปเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บแล้วก็ เดินมานะครับ เดินมา ตรง ตรงนี้นะครับ เล่นสไลเดอร์ลงมาเลยก็ได้นะครับ โอเคครับ โอ้ ติดติดครับ โอเคครับ เสร็จปุ๊บ มาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้กุญแจไขเข้าไปเลย แล้วเราก็ใช้ boombox ไฟเหมือนคุณผู้หญิงคนนี้นะครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นดาบ light saber นะครับ ผมทำให้ดู เอามาสิ เร็ว ไป เร็ว เราบัดเว่เอาของผมไป น่าจะ reload ที่จริงผมก็พีแล้ว ท่านผู้ชมก็ โอเคครับ มันเอาไปแล้วครับ เอา เอาค้าง เอ่อ เอาเป็นว่านี่นะครับ มันก็จะได้ดาบ light saber แล้ว แล้วก็ จะไปรีวิวดาบ ดาบ light saber นะครับ ว่าแต่ อู้ โอเคครับ เอา lightsaber หาย เอา เอาอยู่ดิ โอเคครับ คือ light ทำไมชุดผมเป็นแบบนี้ ไม่นะ ชุดทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ อ่า ใครไปเปลี่ยนนะหลังผมเนี่ย เอ๊ะใครไปเปลี่ยน ก็ปกติดี โอเคครับ มันเป็นบั๊กของเกมนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจไปเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงเพลงมันยังรอดไปได้ครับ เราต้อง โอเค ปรับผิดหรือเปล่า ใช่ปรับผิด ปรับถูกแล้ว โอเคครับ นี่นะครับก็คือหน้าตาของดาบ light saber นะครับเยี่ยเยี่ยเฟลปึ้ง yes นี่นะครับ ดาบ light saber ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ เท่ๆแบบนี้นะครับ แล้วแล้วก็สามารถเอาไปแกล้งฟันคนอื่นได้อย่างเช่น เฮ้ยรวดสวิงชิงสวิงสวิงซิงชิง สวิงชิงโอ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 เคครับ แล้วเราก็จะมา roleplay ใน map นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายเราก็จะมา roleplay ทุกคนครับมันมีคุณหมอว่าข้างคนหนึ่งกำลังตามผม เอ้ยซื้อเรือ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ กดไลค์ก็พอแล้วครับ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ดาบเลเซอร์นี้ จะลอยไปที่หน้าคุณครับ อืม เย่